บทที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เซอร์ไพรส์ไหมประหลาดใจหรือเปล่ามานี่สิคืนนี้พวกเราต้องเอาไอ้เหี้ยนี่มาเป็นที่ระบายอารมณ์ใบหน้าของหอวู่เหวินโปมีรอยยิ้มเหี้ยมโหดราวกับว่าความเป็นความตายของเฉินเฟิงอยู่ในมือของเขา ครับคุณชายโปหวังทาวอวางสายด้วยความดีใจเขารีบบอกข่าวนี้ให้กับโหนวอเขียนและลูกน้องของตนอีกสองคนทันที หลังจากที่ทั้งสองได้ฟังก็รู้สึกดีใจพี่ทาวอลูกพี่ลูกน้องของพี่เก่งมากเลยออกไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเอาตัวไอ้เหี้ยนั่นกลับมาได้แล้ว คือลูกพี่ลูกน้องของฉันเป็นถึงนักฆ่ามืออาชีพสำหรับคนธรรมดาแบบนั้นจับไม่ได้ถึงแปลกหวังทาวอพูดอย่างได้ใจเมื่อสองชั่วโมงก่อนหลังจากที่เขาและหมู่เหวินโปออกไปจากโรงรถชั้นใต้ดินหมู่เฉลินไปหาคนมาฆ่าเงินเฟิงทันที แต่ถามคนที่อยู่ในวงการหลายต่อหลายคนหลังจากที่ฝ่ายนั้นได้ยินชื่อของเฉินเฟิงพวกเขาไม่สามารถรับปากได้ว่าจะจัดการเฉินเฟิงได้เพราะเงินเฟิงต่อสู้เก่งมากแม้แต่หวังทาวอนักชกมวยอันดับหนึ่งที่มีชื่อเสียงยังแพ้ราบคาบนักเลงทั่วไปต่อให้ไปเยอะแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์ ไม่แน่ในทางกลับกันอาจจะทำให้มีปัญหากับเงินเฟิงก็ได้ สำหรับเรื่องนี้ทำให้หมู่เหวินโป้โมโหเป็นอย่างมากสุดท้ายหวังทางจึงนึกถึงลูกพี่ลูกน้องที่เป็นนักฆ่าที่อยู่แถบชายแดนหวังเปียว หลายวันมานี้หวังเปียวอยู่ที่เมืองจงไม่พอดีการให้หวังเชียวลงมือสามารถมั่นใจเต็มร้อยว่าไม่พลาดแน่ เพราะถึงอย่างไรแม้แต่ผู้นำของกองกำลังที่อยู่ตรงชายแดนหวังเปียวยังสามารถลอบฆ่าได้ดังนั้นอย่าได้พูดถึงคนกระจอกกระจอกที่มีฝีมือติดตัวเล็กน้อย เมื่อมีหวังทาวอคอยติดต่อให้หมู่เหวินโป้และหวังเปียวจึงติดต่อกันได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหวังเปียวก็ไปถึงคฤหาสน์ พร้อมทั้งซุ่มโจมตีเฉินเฟิงที่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน พอได้แล้วไปกันเถอะตอนนี้ฉันแทบจะทนรอเห็นไอ้เหี้ยนั่นคุกเข่าขอร้องพวกเราไม่ไหวแล้วหวังทาวอพูดด้วยสีหน้าที่เหี้ยมโหดและมีความสุข ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีพวกเขาทั้งสี่คนก็มาถึงวิลล่าตุงกง บนโซฟาหนังตรงระเบียงของวิลล่าหมู่เหวินโปนั่งนิ่งพร้อมกับสวมชุดคลุมอาบน้ำ ในมือของเขาถือไวน์ลาฟิตเอาไว้เขามองออกไปนอกวิลล่าในตาคู่นั้นเปล่งประกายไปด้วยความสุข หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งในตาของหมู่เหวินโปมีแสงไฟแสบตาส่องเข้ามาจากด้านนอกที่ไกลห่าง มากันแล้วหรอหัวใจของหอวู่เหวินโปกระตุกเล็กน้อยเขาแสยะยิ้มแล้วเงยหน้าขึ้นดื่มไวน์แดงในมือจนหมดแก้วจากนั้นค่อยๆเหยียดตัวลุกขึ้น เดินออกไปจากวิลล่ารถยนต์ยี่ห้อแลนด์โรเวอร์ขับเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายจอดลงตรงประตูทางเข้าวิลล่า คุณชายโปหวังทาวอและหลิวเถียนเดินลงมาจากรถพวกเขาร้องเรียกด้วย ความเคารพเมื่อเห็นว่าคนที่มาคือพวกหวังขาวหมู่เหวินโปรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่เขายังคงไหลยิ้มบางๆแล้วพูดขึ้นนั่งกันก่อนเถอะอีกไม่นานคงเอาตัวมันมาแล้ว ครับคุณชายโป้หวังทาวอพยักหน้าแล้วนั่งลงบนโซฟาหลิวเถียนราวกับเป็นปลาหมึกเธอหยิบเข้าไปใกล้หมู่เหวินโป๊ขณะที่กำลังจะหยอกล้อหวิเหวินโป๊กลับได้กลิ่นน้ำหอมลอยฟุ้งมาจากตัวหอวู่เหวินโป๊ สีหน้าของหลิวเตียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเธอคิดไม่ถึงเธอเพิ่งออกไปแค่ไม่นานก็มีผู้หญิงขึ้นไปนอนกับหมู่เหวินโป๊แล้ว ถึงแม้เธอจะไม่พอใจกับการกระทำของหอวู่เหวินโป๊แต่หนวอทียมกลับไม่กล้าแสดงสีหน้าออกมาแม้แต่น้อยในทางกลับกันเธอยิ้มแล้วถามด้วยความเป็นห่วงพี่โปบาดแผลของพี่เป็นอะไรมากไหมคะ ไม่เป็นอะไรหอวู่เหวินโป๊ผายมือขึ้นคุณชายโปลูกพี่ลูกน้องของผมเขาบอกว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ครับเวลานี้หวังทาวอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมาถึงแม้หอวอเหวินโปบอกว่าหวังเปียวจับตัวเฉินเฟิงได้แล้วแต่เขายังคงไม่สบายใจไม่ได้บอกลูกพี่ลูกนายของนายแค่บอกว่าจับตัวเฉินเฟิงได้ แล้วแต่จะมาเมื่อไหร่นั้นเขาไม่ได้บอกหอวู่เหวินโปเดินไปที่โต๊ะแล้วเทไวน์ให้ตนเอง น่าจะใกล้มาถึงแล้วคฤหาสน์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้พวกลูกพี่ลูกน้องของนายพกปืนไปสามกระบอกจับตัวไอ้เหี้ยนั้นน่าจะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีหวังทาวพูดด้วยสีหน้าสบายๆชายฉกรรจ์ชุดดำสองคนที่อยู่กับหวังเปียวล้วนเป็นนักฆ่าที่มีชื่อเสียงในวงการนักฆ่าทั้งสามคนร่วมมือกันถ้ายังไม่สามารถจับตัวไอ้คนเหี้ยที่ไม่มีอาวุธได้โลกนี้ก็คงอุกอาจเกินไปแล้ว ไม่รับตอนนี้พวกเราควรจะคิดให้ดีรอให้ไอ้เหี้ยนั้นมาถึงพวกเราควรจะจัดการมันอย่างไรดีหอวู่เหวินโปจิบไวน์แดงคลายยิ้มบางๆแล้วพูดขึ้น ที่เขาเรียกพวกหวังทาวอมานั้นมีจุดประสงค์ที่ง่ายมากก็คืออยากให้ทุกคนระดมความคิดว่าจะจัดการเงินเฟิงอย่างไรดีมันถึงจะสะใจเสียหน่อย ขาทั้งสองข้างของมันให้หักปล่อยให้มันคลานเข่าอยู่บนพื้นแล้วร้องเหมือนหมา แววตาของหวังทาวอฉายความเหี้ยมโหดได้หอวู่เหวินโปคลายยิ้มบางๆเห็นได้ชัดว่าพอใจกับข้อเสนอของหวังทาวอ มาถึงแล้วเวลานี้มีแสงไฟส่องมาที่ประตูใหญ่ของวิลล่าหวังทาวอลุกขึ้นด้วยความดีใจ เป็นรถของหวังเปียวหรอหอวู่เหวินโปตื่นเต้นรีบลุกขึ้นรถของลูกพี่ลูกน้องของผมครับหวังทาวอพยักหน้าไปให้ฉันไปต้อนรับไอ้เฮี้ยนี่หน่อยหอวู่เหวินโปเผยมือสีหน้าของเขาดูมีความสุขเป็นอย่างมากจากนั้นพวกเขาทั้งห้าคนก็เดินออกไปพร้อมกันรถยนต์ยี่ห้อบิวอิกจอดตรงหน้าประตูวิลล่า เสียงดังมอประตูถูกเปิดออกเงินเฟิงลงมาจากรถตามด้วยหลี่เลอร์ไอ้ชาติหมาเซอร์ไพรส์ไหมประหลาดใจหรือเปล่าหอวู่เหวินโปเกินไปด้านหน้าด้วยสีหน้ามีความสุขเขาเตรียมตัวไปเยาะเย้ยเงินเฟิง เซอร์ไพรส์รถไหมประหลาดใจหรือเปล่าเฉินเฟิงมองไปที่หอวู่เหวินโปด้วยสีหน้าแปลกๆหมู่เหวินโปคำพูดนี้ฉันควรเป็นฝ่ายถามแกมากกว่า แกหมายความว่าอะไรหอวอเหวินโปนิ่งค้างไปครู่หนึ่งม่านตาของเขาหดเล็ก เขามัวแต่ดีใจจนลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไปเฉินเฟิงยืนอยู่ตรง หน้าเขาโดยที่ไม่เป็นอะไรเลยอีกทั้งสีหน้าของเขายังนิ่งมาก นี่ไม่ใช่ท่าทีของคนที่ถูกจับตัวควรมีหลังจากคิดได้หอวู่เหวินโปอดไม่ได้ที่จะหันไปมองหวังเปียว แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้หนังหัวของเขาชาไปหมดเหงื่อไหลลงมาไม่หยุดแขนของหวังเปียวขาดแล้วอาศัยแสงไฟสามารถมองเห็นเส้นเอ็นกระดูกสีขาวและเลือดสีแดงเข้ม สิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือหลังจากหวังเปียวลงจากรถเขายืนอยู่ข้างๆโดยที่ไม่พูดอะไรอีกทั้งยังไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นเวลานี้ไม่เพียงแต่หอวู่เหวินโปสังเกตเห็นความผิดปกติหลิวเถียนที่ยืนอยู่ด้านหลังหมู่เหวินไปเองก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ พวกเขาเบิกตาโตราวกับเห็นผีสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เซอร์ไพรส์ไหมประหลาดใจหรือเปล่าเวลานี้เฉินเฟิงหรี่ตาลงเขายิ้มแล้วพูดขึ้นนี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นหมู่เหวินโปเหมือนลูกแกะที่หลงเข้าไปอยู่ในปากเสือสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกระวนกระวายทำตัวไม่ถูกแม้แต่เสียงที่พูดออกมายังติดอ่าง เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนตอนที่หวังเปียวโทรศัพท์มาหาเขาไม่ได้พูดแบบนี้ โลกผิดแปลกไปหรือว่าเขาตาฝาดกันแน่ฉันฉับสิ่งที่ตอบกลับหอวู่เหวินโป้คือเสียงเดินของเฉินเฟิง หลักยิ่งเงินพึ่งเดินมาใกล้เท่าไหร่หัวใจของหอวอเหวินโป้ก็ยิ่งเต้นเร็วเท่านั้นเหมือนกลองที่ถูกตีในสงครามไม่สามารถควบคุมได้ บทที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ไม่เปิดพังมันทิ้งตอนที่เงินพึ่งเดินมาถึงตรงหน้าหัวใจของหอวู่เหวินโป้หยุดเต้นในทันที จากนั้นตัวของเขาแข็งที่ออไปหมดขาทั้งสองข้างอ่อนแรง ความหวาดกลัวความรู้สึกไม่ปลอดภัยรวมถึงความไม่เข้าใจเป็นอย่างมากพี่เปียวนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ในที่สุดหมู่เหวินโป้ทนไม่ไหวแล้วเขาพยายามอดกลั้นความหวาดกลัวในใจพูดออกไปด้วยเสียงแหบพร่า ทว่าหวังเปียวยังคงไม่ตอบคำถามของเขาหวังเปียวในเวลานี้ไม่กล้าตอบ เขากลัวเป็นอย่างมากถ้าตนพูดผิดไปแค่คำพูดเดียวทำให้เฉินเฟิงโมโหแล้วตนคงต้องตาย เวลานี้มีเพียงแค่ความเงียบเท่านั้นที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด พี่ครับพี่พูดอะไรสักหน่อย ด้านหลังหวังทาวพูดด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ เขาคิดไม่ตกทำไมเรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ หวังเปียวเอาปืนไปด้วยถึงสามกระบอก เป็นปืนที่มีกระสุนจริงๆ ไม่ใช่ปืนของเล่น สุดท้ายมือของหวังเปียวกลับขาดและในเวลานี้แม้แต่คำพูดสักคำยังไม่กล้าพูด นายทำได้ยังไง เวลานี้หอวู่เหวินโปมองไปที่เฉินเฟิงอีกครั้งแล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าถึงแม้ความจริงตรงหน้ายากที่จะเชื่อ แต่เขาต้องยอมรับ หวังเปียวแพ้แล้วจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังแพ้ก่อนที่จะจับตัวเฉินเฟิงได้ทั้งๆที่มีปืนในมือถึงสามกระบอก เฉินเพิ่งคลายยิ้มบางๆเขาไม่ได้ตอบคำถามหอวู่เหวินโปแต่กลับเดินมาตรงหน้าอีกหนึ่งก้าว แก แกจะทำอะไร ก้าวนี้ทำให้หมู่เหวินโปตกใจจนเลิกลักไปหมด ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังพ่อของฉันคือหมู่เหวินเฉิงยิงเขาคือประธานของเฉิงยิงกรุ๊ปมูลค่าในตัวของเขาสูงถึงหมื่นล้าน ในเมืองจงไห่ทั้งแวดวงมาเฟียและด้านถูกกฎหมาย ไม่มีใครกล้าไม่ให้เกียรติพ่อของฉันถ้าแกกล้าทำอะไรฉันแม้แต่ปลายเล็บพ่อของฉันไม่มีวันปล่อยแกไปแน่หรอ เฉินเฟิงกระตุกยิ้มมุมปากหมู่เหวินเฉิงยิงฟังดูแล้วเป็นคนที่สุดยอดมากแต่ใช่ว่าเขาไม่เคยยุ่งกับคนระดับหมู่เหวิน เจ๋งยิ่งใช่ใช่ใช่พ่อของฉันเก่งมากเมื่อเห็นเฉินเฟิงมีท่าทีเหมือนตกใจหอวู่เหวินโปจึงรีบพยักหน้าเหมือนลูกไก่ เพื่อนมีอะไรเราพูดกันดีๆอย่าลงไม้ลงมือเลยระหว่างพวกเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันแต่เรื่องเข้าใจผิดพวกนี้ยังไม่ถึงขั้นที่ไม่สามารถจัดการได้ หมู่เหวินโปเอ่ยปากอธิบายเขาพยายามทำให้อารมณ์ของตนเองสงบลงมาจากสถานการณ์เบื้องต้นฝีมือของเฉินเฟิงเก่งจนขั้นที่เขาไม่สามารถคาดเดาได้ แม้แต่นักฆ่าที่พกปืนไปแล้วยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้อธิบายได้เพียงแค่ข้อเดียวเฉินเฟิงคือจอมยุทธในตำนานที่ถูกพูดถึง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับจอมยุทธเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถจัดการได้ต้องดูหอวู่เหวินเฉิงยิ่ง แกพูดถูกพวกเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันแอลมันก็ไม่ถึงขั้นที่ไม่สามารถจัดการได้จู่ๆเฉินเฟิงก็สำรวมท่าทีของเขาความเป็นจริงเขาไม่ได้คิดจะทำอะไรหวีเหวินโปตั้งแต่ก่อนที่จะมาที่นี่อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเพราะกลัวหมู่เหวินโปแต่เป็นเพราะหอวู่เหวินไปไม่ได้ทำผิดอะไรต่อเขามากมายถ้าจะบอกว่าสิ่งที่ทำผิดต่อเขาก็คือหมู่เหวินโปรถคันใหม่ของเขาฟังเท่านั้นส่วนเรื่องนักฆ่าของหมู่เหวินโปในตอนหลังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อเขาแม้แต่น้อย ให้เขาฆ่าหอวู่เหวินโปหรือทำให้เขาพิการเพราะสาเหตุนี้ มันคงจะเกินไปหน่อยแต่ว่าสิ่งที่ควรสั่งสอนก็ควรที่จะสั่งสอนรถของพวกเราแกเป็นคนทำพังใช่ไหมเฉินเฟิงถามเสียง เรียบใช่ใช่ฉันเป็นคนทำพังเองถูกเฉินเฟิงถามคำถามนี้หน้าผากของหอวู่เหวินโปมีเหงื่อไหลออกมาในเวลาเดียวเขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็น เพราะเขาดูถูกคนครั้งแรกที่เห็นเป็นเฟิงขับรถ Audi เอ หก ดังนั้นเขาจึงคิดอยากจะแย่งที่จอดรถของเฉินเฟิงสุดท้ายไม่เพียงแต่ไม่สามารถแย่งที่จอดรถของเขาได้แต่ยังถูกเฉินเฟิงตบอย่างแรงอีกหลายที่ หลังจากถูกเฉินเฟิงตบถ้าเขารู้ตัวสักหน่อยก็คงไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเฉินเฟิงแล้วเรื่องก็คงจบแค่นั้นแต่เขากลับถูกความแค้นงอดาพังรถของเฉินเฟิง พังรถของเฉินเฟิงไปแล้วยังไม่พอใจเขาจ้างนักฆ่าพาเงินเฟ้องอมาที่บ้าน พูดได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเขาเป็นต้นเหตุพี่ใหญ่คนนี้ครับผมผมผิดไปแล้วผมขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะครับผมไม่ควรไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงผมไม่ควรดูถูกคนพียะขณะที่พูดหอวู่เหวินโปตบหน้าตนเองภาพนี้ทำให้คนที่อยู่ด้านหลังอย่างหวังทาวอและหลิวเถียนพอพวกเขาตกใจไม่น้อยพวกเขาเคยเห็นเสียที่ไหนหมู่เหวินโปที่มีชื่อเสียงเรื่องกลางไปทั่วทั้งเมืองจงได้พูดกับคนอื่นด้วยท่าทีอ่อนน้อมแบบนี้ เมื่อเห็นหอวู่เหวินโปจะตบหน้าตนเองอีกเฉินเฟิงจึงพูดเสียงเรียบพอได้แล้วไม่ต้องมาแซงทำต่อหน้าฉันหรอก ฉันมาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อดูนายแสแสร้งแกล้งทำเมื่อได้ฟังเช่นนี้หอวู่เหวินโปหยุดตบตนเองทันที พี่ใหญ่ความหมายของพี่คือหมู่เหวินโปมองไปที่เฉินเพื่องออย่างลองเชิงเริ่มแรกเดิมดีตอนที่เฉินเฟิงปรากฏตัวมานั้นเขานึกว่าเงินเฟิงมาที่นี่เพื่อฆ่าเขาแต่ว่าดูจากตอนนี้เฉินเฟิงมาเพราะจุดประสงค์อื่น รถคันนั้นของฉันคงถูกนายพังไปฟรีๆไม่ได้หรือเปล่าเฉินเฟิงพูดเสียงเรียบ หอวู่เหวินโป้ฉลาดขึ้นมาทันทีเขารีบพูดพี่ใหญ่ผมสั่งให้คนไปเอารถคันใหม่มาให้พี่ตอนนี้เลยครับ อีกเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะความขอโทษต่อพี่ใหญ่รถแลมโบกินี่ของผมตั้งแต่ตอนนี้เป็นของพี่ใหญ่ครับหอวู่เหวินโปพูดแล้วหยิบกุญแจรถบนโต๊ะยื่นให้กับเฉินเฟิงเฉินเฟิงคลายยิ้มบางๆหลี่เลอร์ มีอะไรหรือเปล่าครับพี่เฟิงหลี่เลอร์เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันเขาเดินไปตรงหน้าเงินเฟิง แลมโบกินี่ขับเป็นไหมเฉินเพิ่งยิ้มแล้วเอ่ยถามเมื่อได้ยินเฉินเฟิงถามคำถามแบบนี้หลี่เลอร์นิ่งค้างไปครู่หนึ่ง ก่อนจากนั้นก็รีบพยักหน้าด้วยความดีใจครับเป็นครับรถยนต์แลมโบกินของหอวู่เหวินโปเป็นรถยนต์รุ่น top limited edition ของประเทศราคาประมาณสิบล้านหยวน ถ้าขับเป็นก็ไปเอากุญแจมาตั้งแต่ตอนนี้รถแลมโบกินี่คันนี้เป็นของนายเฉินเฟิงพูดเสียงเรียบรถยนต์แลมโบกินี่คันนี้ของหมู่เหวินโปเป็นการตอบแทนที่วันนี้หลี่เลอร์ถูกตบและเป็นรางวัลให้กับหลี่เลอร์ที่คอยติดตามเขามานานหลี่เลอร์ได้ฟังสีหน้ากระวนกระวายทันทีพี่เฟิงเอ๋อแบบนี้ไม่ได้ครับมันแพงเกินไปไม่ขับก็พังมันซะเฉินเฟิงพูดเสียงเรียบเมื่อได้ยินคำพูดนี้หอวู่เหวินโป้ดวงตาเบิกกว้างคล้ายกับไม่อยากจะเชื่อว่าเงินเฟิงจะพูดอะไรแบบนี้ออกมานี่มันเป็นรถยนต์แลมโบกินมูลค่าสิบล้านหยวนเชียวนะนายบอกว่าจะฟังก็ยังง่ายๆแบบนี้เลย ต่อให้เอาให้คนอื่นแล้วเขาไม่เอานายก็สามารถเอาไปขายใต้หอนาย พังมุมปากของหลี่เลอร์กระตุกอย่างบ้าคลั่งถ้าคนอื่นพูดค่านี้เขาไม่สงสัยแม้แต่น้อยว่าคนนั้นกำลังพูดโวแต่คำพูดนี้ออกมาจากปากเฉินเฟิงเขากลับไม่สงสัย ถ้าวันนี้เขาไม่รับรถแลมโบกินี่คันนี้เฉินเฟิงคงพังมันเดี๋ยวนี้ แน่ๆครับพี่เฟิงรถยนต์คันนี้ผมขับครับสุดท้ายหลี่เลอร์สูดลมหายใจเข้าลึกๆรับกุญแจรถมาจากมือของหอวู่เหวินโป บทที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ภาพที่น่าตกใจท่าทีของเงินเฟิงตอนให้รถหรูมูลค่าสิบล้านหยวนกับหลี่เสื้ออย่างไม่กระพริบตานั้นทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกใจเป็นอย่างมาก หลังจากพากันตกใจก็เป็นความอิจฉาไม่มีใครคาดคิดเฉินเฟิงจะใจกว้างแบบนี้ดูแล้วเขากับหนเลอเป็นแค่เพื่อนทั่วไปเท่านั้นแต่สุดท้ายกลับยกรถหรูมูลค่าสิบล้านหยวนให้ง่ายๆเรื่องรถก็จบไปแล้วเวลานี้เฉินเฟิงพูดเสียงเรียบเมื่อได้ยินเฉินเฟิงพูดแบบนี้หอวู่เหวินโปที่เพิ่งจะโล่งอกทว่าคิดไม่ถึงเฉินเฟิงกลับพูดเสริมต่อจากนี้พวกเรามาคุยกันเรื่องที่แกส่งนักฆ่ามาฆ่าฉันดีกว่า ลิ้นของหอวู่เหวินโปพันกันไปหมดเขาแทบจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้วนึกว่ารถยนต์คันเดียวสามารถทำให้เงินเพิ่งหายโมโหได้เสียอีกแต่คิดไม่ถึงเฉินเฟิงยังคงผูกใจเจ็บเรื่องนักฆ่า เย่พี่มีที่อยู่หรือยังครับหอวู่เหวินโปอดทนกับความเจ็บปวดแล้วเอ่ยถาม ผมเฉินเฟิงขมวดคิ้วเป็นปมพี่ว่าวิลล่าของผมเป็นยังไงครับหอวอเหวินโปถามต่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วคงต้องฝากความหวังเอาไว้ที่วิลล่าตุงกงเบอร์สิบแปดของเขาที่จะทำให้เงินเฟิงหายโมโห เมื่อได้ยินหอวู่เหวินโปถามแบบนี้สีหน้าของเงินเฟิงก็แปลกใจขึ้นมาทันทีเหมือนว่าหมู่เหวินโปจะเข้าใจเขาผิดที่จริงความหมายของเขาคืออยากจะบอกให้หมู่เหวินโปว่าหลังจากนี้รับปากว่าจะไม่ยุ่งกับเขาอีก ทว่าคิดไม่ถึงหมู่เหวินโปเข้าใจความหมายเขาผิดนึกว่าสิ่งที่ เขาบอกว่าเรามาคุยกันหน่อยคือกำลังหาเรื่องใช้ได้หลังจากกวาดตามองค์การตกแต่งของวิลล่าตุงกงแล้ว นั้นวิลล่าตุงกงหลังนี้ไม่เลวเลยจริงๆถึงแม้จะไม่ดี เท่ากับเทียนชาลิฟวิ่งแอเรียแต่ในเมืองจงให้ถือเป็นวิลล่าหรู อันดับต้นๆแล้วแน่นอนต่อให้ไม่หรูหราก็ไม่เป็นไรเพราะถึงอย่างไรของที่ยกให้ฟรีไม่เอาก็สูญเปล่า นับตั้งแต่ตอนนี้วิลล่าหลังนี้เป็นของพี่ครับพี่เฟิงหอวู่เหวินโปอดทนกับความเจ็บปวดแล้วเอ่ยพูดวินาทีนี้เขารู้สึกว่าหัวใจของเขากำลังมีเลือดไหลออกมายกรถยนต์แลมโบกินี่ให้กับเงินเฟิงยังไม่ท่าไหร่เงินมูลค่าสิบล้านหยวนเป็นแค่ค่าขนม สองสาม เดือนของเขาเท่านั้น แต่วิลล่าตุงกงอย่ามองว่าเขาซื้อมาในราคาห้าสิบล้านหยวนแต่ตอนนี้ถ้าประกาศขายออกไปอย่างน้อยๆต้องใช้เงินกว่าสามร้อยล้านหยวนถึงจะซื้อได้ สามร้อยล้านหยวนยกให้เฉินเฟิงฟรีๆแบบนี้เขาจะไม่ปวดใจได้ยังไง เฉินเพิ่งพยักหน้าด้วยความพอใจในเมื่อหมู่เหวินโปรู้จักคิดมากขนาดนี้เขาเองก็ต้องให้เกียรติหมู่เหวินโปสำหรับเรื่องรับประกันมีวิลล่าหลังนี้แล้วยังมีอะไรที่ต้องรับประกันอีก หอวู่เหวินคิดออยากจะทำร้ายเขาอีกคงต้องคิดก่อนว่าตนเองอยู่ในระดับไหน ยิ่งไปกว่านั้นจนถึงขั้นนี้หอวอเหวินโปต้องเดาได้แล้วว่าเขาคือจอมยุทธเดาได้ว่าเขาคือจอมยุทธเขาไม่เชื่อว่าหมู่เหวินโปจะกล้าทำอะไรเขาอีกไปกันเถอะเฉินเพิ่งหันไปมองหลี่เลอร์ในเมื่อได้รับผลประโยชน์มาเต็มเปี่ยมขนาดนี้แล้วก็ควรจะที่กลับเพราะถึงอย่างไรตอนนี้ก็ดึกมากแล้วถึงแม้วิลล่าหลังนี้ตอนนี้จะกลายเป็นของเขาแล้วแต่เขาไม่อยากพักในห้องที่หมู่เหวินโปเคยพักอย่างน้อยๆก็ควรที่จะจัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน พี่เฟิงปืนสองกระบอกนี้เวลานี้หลี่เลอร์หยิบปืนออกมาสองกระบอกเมื่อกี้หลังจากที่เงินเฟิงจัดการชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนั้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ไม่ให้เกิดอันตรายเขาจึงเก็บปืนของทั้งสองคนไว้ตนเอง ตอนนี้จะไปแล้วเขาไม่สามารถพกปืนกลับไปได้แต่การเอาคืนให้หวังเปียวก็ดูไม่ใช่เรื่อง เอามาให้ฉันเงินเฟิงยื่นมือออกไปเขาหยิบปืนสองกระบอกจากมือหลี่เลอร์ จากนั้นฝ่ามือของเขาประสานเข้าด้วยกันหยิบปืนที่ทำมาจากเหล็กราวกับเป็นปืนของเล่นปืนค่อยๆเปลี่ยนรูปทรงจากนั้นเสียงแสบแก้วหูก็ดังขึ้นปืนทั้งสองกระบอกความเร็วนั้นสามารถมองเห็นได้ด้วยตากลายเป็นเหล็กสองอันกระแทกเข้าด้วยกัน ภาพนี้ทำให้หมู่เหวินโปหวังทาวอและหวังเปียวตกใจจนลูกตา แทบถลนออกมาหอวู่เหวินโปสูดลมหายใจเข้าเรื่องมาถึงขั้นนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจทำไมหวังเปียวเอาปืนไปด้วยแต่กลับแพ้ ต่อหน้าคนที่ไม่ใช่มนุษย์ต่อให้หวังเปียวเอาปืนแอร์ก็ตอลิงก็ไม่มีประโยชน์ ทิ้งเหล็กทั้งสองก้อนทิ้งไปด้านหลังเฉินเฟิงปรบมือหันไปมองหนเลอพูดขึ้นไปกันเถอะ หลีเลอดึงสติตนเองกลับมาจากความตกใจเขารีบพยักหน้าแล้วเดินตามหลังเฉินเฟิง ตอนออกไปหลี่เลอร์ขับรถแลมโบกินของตนเองโดยไม่ลังเลหลังจากมองรถยนต์แลมโบกินขับไกลออกไปหอวู่เหวินโปจึงโล่งใจเขาจับแผ่นหลังของตนเองเพิ่งรู้ว่าแผ่นหลังของตนเองเปียกไปด้วยเหงื่อนานแล้ว แล้วหันไปมองหวังทาวอและหลิวเถียนเหล่านั้นน่าอนาถเสียยิ่งกว่าเขา หลังจากเฉินเฟิงจากไปพวกเขาราวกับเป็นดินโคลนขาอ่อนล้มลงบนพื้น พี่เปียวเมื่อกี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่หมู่เหวินโปมองไปที่หวังเปียวถึงแม้จะถูกหวังเปียวหักหลังแต่เวลานี้เขากลับไม่กล้าไม่พอใจหวังเปียวแม้แต่น้อยข้อหนึ่งเป็นเพราะหวังเปียวเป็นนักฆ่าข้อสองเป็นเพราะสิ่งที่เฉินเพิ่งทำก่อนกลับไปเขาเอาปืนทั้งสองอันมาปั้นเป็นก้อนเหล็กเผชิญหน้ากับคนระดับนี้การหักหลังของหวังเปียวไม่สามารถถือโทษได้ เมื่อใบหน้าของหวังเปียวฉายความกังวลออกมาตามด้วยนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในรถเมื่อครู่ เมื่อได้ยินว่าเงินเฟิงใช้เวลาไม่ถึงสองวินาทีจัดการนักฆ่าอันดับต้นๆทั้งสามคนทุกคนพากันเงียบทันที คุณชายโป๊เรื่องนี้จะบอกอาวีเหวินไหมครับ หวังทาวอที่จะถามไม่ได้ความสามารถของเฉินเฟิงที่แสดงออกมาเกินกว่าที่พวกเขาจะรับรู้ ถ้าอยากจะแก้แค้นเงินเฟิงก็ต้องให้คนระดับหมู่เหวินเฉิงยิ่งลงมือ เรื่องนี้ฉันจะเป็นคนบอกพ่อเองพวกแกไม่ต้องพูดมากหอเหวินโป๊มองหวังทาวอและพวกด้วยสายตาเย็นชาในตาของเขาเต็มไปด้วยคำเตือน เรื่องมาถึงขั้นนี้เขามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เฉินเฟิงคือจอมยุทธในตำนานที่ถูกพูดถึงอีกทั้งระดับของเขาไม่ต่ำด้วย เมื่อคิดว่าตนเองทำผิดต่อจอมยุทธหมู่เหวินโป๊รู้สึกเสียใจขึ้นมาทันทีแต่ว่าเรื่องนี้เสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับหมู่เหวินเฉิงยิ่ง ทำผิดต่อจอมยุทธไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวก็คือเขาไม่รู้ว่าจอม ยุทธมีเบื้องลึกอะไรบ้างหลังจากไล่หวังทาวอและพวกออกไปจากวิลล่าหมู่เหวินโป๊เดินไปด้านข้างหยิบโทรศัพท์ออกมากดโทรหาหมู่เหวินเฉิงยิ่ง เรื่องจอมยุทธถือเป็นความลับต่อให้เป็นตระกูลหมู่เหวินก็มีน้อยคนนักที่จะรู้หวังทาวอไม่กี่คนไม่มีสิทธิ์รู้ พ่อครับอย่างรวดเร็วปลายสายรับสายเรื่องมาถึงขั้นที่เกี่ยวข้องกับจอมยุทธแล้วหอวู่เหวินโปไม่กล้าปิดบังเขาบอกเรื่องนี้ออกมาจนหมดเปลือก ปลายสายหมู่เหวินเฉิงยิ่งเงียบตลอดการพูดคุยจนกระทั่งหมู่เหวินโปพูดจบหอวู่เหวินเฉิงยิ่งพูดสั้นๆแต่สามคำเข้าใจแล้ว กลับมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยหอวู่เหวินโปอยากจะพูดอธิบายอีกแต่กลับถูกหอวู่เหวินเฉิงยิ่งพูดขึ้นเสียงเรียบ บทที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ แฟนหนุ่มของซึ่งถือหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงหมู่เหวินไปปรากฏตัวขึ้นมาในย่าน คนรวยอีกย่านหนึ่งของเมืองจงไห่เมื่อเทียบกับวิลล่าตุงกงย่านคนรวยแห่งนี้ตกแต่งได้เรียบง่าย มากกว่าแต่ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ดีกว่าระบบรักษาความปลอดภัยของวิลล่าตุงกงไม่ต่ำกว่าสิบเท่า ลำพังแค่จุดเฝ้ายามนอกวิลล่าก็มีมากว่าสิบจุด หลังจากเข้าประตูหลักของวิลล่าจะมีจุดเฝ้ายามหนึ่งจุดทุกสามเก้านกหวีดทุกห้าเก้า จุดเฝ้ายามที่มีนกหวีดนั้นตรงบริเวณเอวของยามเห็นได้ชัดว่ามีปืนแนบเอาไว้ ที่นี่คือค่ายของหอวู่เหวินเฉิงยิ่งปกติแล้วที่แห่งนี้เป็นทั้งสำนักงานและบ้านของหอวู่เหวินเฉิงยิ่ง ถึงแม้จะเป็นลูกชายแท้ๆของหมู่เหวินเฉิงยิ่งแต่วิเหวินโปเข้ามาที่นี่ต้องได้รับการตรวจสอบเป็นระดับขั้นตอนตรวจค้นตัวเมื่อมั่นใจว่าหมู่เหวินโปไม่ได้พกสิ่งของที่เป็นอันตรายถึงจะปล่อยให้หอวู่เหวินโปเข้าไป พ่อครับหลังจากเดินเข้ามาในห้องรับแขกท่าทีของหมู่เหวินโปดูมีความเคารพนับถือขึ้นมาไม่น้อยปกติตอนอยู่ด้านนอกเขาจะเป็นคนที่กร่างและอวดดีแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อเขากลับเรื่องเสียยิ่งกว่าสัตว์เลี้ยง นั่งหอวู่เหวินเฉิงยิงปลายตามองหาเหวินโปแล้วพูดเสียงเรียบหลังจากหมู่เหวินโปนั่งลงบนโซฟาหมู่เหวินเฉิงยิ่งพูดขึ้นอีกบนโต๊ะมีเอกสารดูเอาเอง ครับพ่อหอวู่เหวินโปพยักหน้าด้วยความเชื่อฟังตามด้วยหยิบเอกสารบนโต๊ะขึ้นมาดู เอกสารเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าเป็นข้อสรุปที่ได้จากการพูดคุย ผ่านทางโทรศัพท์ของเขากับหมู่เหวินเฉิงยิ่งเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน เนื้อหาของเอกสารแน่นอนว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเฉินเฟิงไม่มีความประหลาดใจใดๆตอนที่เห็นข้อมูลแรกของเฉินเฟิงดวงตาของหมู่เหวินโปเบิกกว้างทันที ลูกเขยแต่งเข้าบ้านหอวู่เหวินโปตกใจจนแทบไม่สามารถปิดปากตีเขาให้ตายเขาก็คิดไม่ถึงคนที่ไม่ใช่คนสามารถใช้มือบีบปีนจนกลายเป็นก้อนเหล็กก่อนหน้านี้กลับเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้าน อีกทั้งยังเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านที่มีชื่อเสียงของเมืองช่างโจว แน่นอนชื่อเสียงนี้ไม่ใช่ชื่อเสียงที่ดีแต่เป็นความอื้อฉาวเรื่องเป็นคนไร้ประโยชน์ หอวู่เหวินโปเก็บความตกใจเอาไว้แล้วอ่านต่อ อย่างรวดเร็วเขาเห็นเรื่องที่เป็นเชิงทะเลาะทุบตีกับไปเหวินชั่วและอู่ซ่งฉือในเวทีเดียวกันที่มหาวิทยาลัย เมื่ออ่านถึงตรงนี้ม่านตาของหมู่เหวินโหดเล็กลงอีกครั้ง ระดับของไปเหวินชั่วในวงการไม่ได้ไปกว่าเขาเท่าไหร่พ่อของไปเหวินชั่วไปเซี่ยวเทียนคือยักษ์ใหญ่ระดับเดียวกับพ่อของเขาหอวู่เหวินเฉิงยิ่ง ในเมืองจงไห่สองคนนี้ล้วนเป็นนักกระทืบที่สามารถทำให้เมืองจงให้สั่นสะเทือนไปกว่าครึ่งได้ ตามหลักการแล้วการที่เฉินเฟิงทุบตีไปเหวินชั่วต่อหน้าคนนับหมื่นคนอย่างน้อยๆตระกูลไปก็ต้องไปพูดคุยกับเฉินเฟิง ทว่าสุดท้ายสิ่งที่ตระกูลไปทำคือกักบริเวณไปเหวินชั่วสิบห้า วันพ่อครับตัวตนลูกเขยแต่งเข้าบ้านของเฉินเฟิงเป็นตัวตนปลอมหรอครับหอวู่เหวินโปอดไม่ได้ที่จะถามมีเพียงแค่นี้ถึงจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมตระกูลไปถึงไม่กล้าหาเรื่องเฉินเฟิงหอวู่เหวินเฉิงยิ่งส่ายหน้าเรื่องที่เขาเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านเป็นเรื่องจริง จริงแววตาของหมู่เหวินไปฉายความสงสัยเมื่อเห็นว่าจนถึงตอนนี้หอวู่เหวินโปยังคิดไม่ออกหมู่เหวินเฉิงยิ่งผิดหวังเล็กน้อยเขาถอนหายใจแล้วพูดอ่านต่อไป ครับพ่อหอวู่เหวินโพยักหน้าสายตาของเขาอ่านลงไปด้านล่างอย่างรวดเร็วเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคฤหาสน์ในคืนนี้ ตอนที่เห็นจู่ซึ่งถือรับของขวัญของเฉินเพิ่งต่อหน้าทุกคนแล้วมีสีหน้าดีใจนั้นในตาของหมู่เหวินโปฉายความโมโหออกมา เหมือนชายหนุ่มนับหมื่นคนในเมืองจงไห่ผู้หญิงในฝันของเขาก็คือซึ่งถือเหมือนกัน เพราะถึงอย่างไรซึ่งถือเป็นถึงผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุดใน เมืองจงไห่พื้นหลังครอบครัวที่ไม่เหมือนใครหน้าตาที่สวยงามอีกทั้งยังได้รับการเลี้ยงดูสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะมองจากจุดไหนซึ่งถือล้วนเป็นตัวเลือกในการเป็นศรีภรรยาและแม่ที่ดีของลูก แต่ว่าตอนนี้ซึ่งถือกลับแสดงออกมาว่ารู้สึกดีกับผู้ชายที่เป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้าน แล้วจะให้หอวู่เหวินโปไม่อิจฉาได้อย่างไรเมื่อกี้ภายในของตระกูลมีข่าวเล็ดลอดออกมาลูกอยากฟังไหม หอวู่เหวินเฉิงยิ่งพูดเสียงเรียบเฉยพ่อครับเชิญพ่อพูดเลยครับหอวู่เหวินโป้สูดลมหายใจเข้าพยายามอดกลั้นความโมโหที่อยู่ในใจ เฉินเฟิงคนนั้นตอนนี้เป็นแฟนหนุ่มของอู่ซึ่งฉือหอวู่เหวินเฉิงยิ่งพูด เป็นไปไม่ได้ตระกูลไม่มีวันยอมให้ซึ่งถือคบกับผู้ชายที่เป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านแน่นอนหมู่เหวินโป๊กหมัดแน่นถึงแม้ในเอกสารจะบอกว่าเฉินเฟิงหย่าร้างแล้วแต่เรื่องที่เขาเคยเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านมันเด่นชัดอยู่ตรงนั้น ตระกูลที่ยิ่งใหญ่อย่างตระกูลให้ความสำคัญกับเรื่องฐานะที่ทัดเทียมพวกเขาไม่มีวันยอมให้ผู้ชายที่แปดเปื้อนคบกับคู่ซึ่งถือที่เป็นลูกสาวที่แสนภาคภูมิใจอย่างแน่นอน คนโง่หอวู่เหวินเฉิงส่ายหน้าแล้วถอนหายใจทำไมจนถึงตอนนี้ลูกยังไม่เข้าใจอีกตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ลูกเขยแต่งเข้าบ้าน พ่อครับผมลูกเขยแต่งเข้าบ้านจะทำให้คุณหนูใหญ่ตระกูลฉูชื่นชอบ ลูกเขยแต่งเข้าบ้านจะทำให้จิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างไปเซี่ยวเทียนไม่กล้ามีเรื่องด้วย ลูกเขยแบ่งเข้าบ้านจะสามารถจัดการนักฆ่ามืออาชีพทั้งสามคนที่แกจ้างไปได้โดยไม่เปลืองแรงแม้แต่น้อย หอวู่เหวินเฉิงยิ่งถามถามคำถามติดต่อกันด้วยสีหน้านิ่งเฉยเสี้ยววินาทีถามของเขาทำให้หวีเหวินโปหน้าหน้าแดง หรือว่าเป็นเพราะไอ้บ้านั่นเป็นจอมยุทธหอวู่เหวินโปอยากจะพูดโต้เถียงแต่กลับถูกหวีเหวินเฉิงยิ่งขัดจังหวะโดยการหัวเราะในลำคอจอมยุทธ บนโลกใบนี้มีจอมยุทธอยู่มากมายแต่จอมยุทธที่สามารถทำให้ตระกูลชื่นชมตระกูลไปหวาดกลัวได้นับไปนับมาก็มีแค่ไม่กี่คน พวกเขาเหล่านั้นถ้าไม่ใช่คนที่มีระดับสูงก็ต้องเป็นคนที่มีพื้นหลังครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ พ่อครับความหมายของพ่อคือเงินเฟิงมีพื้นหลังครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าดูจากอายุของมันแล้วก็พอๆกับผมหนครับหมู่เหวินโปยังคงไม่เข้าใจเขาเคยได้ยินหาเหวินเฉิงยิงบอกว่าบนโลกใบนี้มีจอมยุทธแต่เรื่องเกี่ยวกับจอมยุทธนั้นเขากลับรู้ไม่มาก ไอ้โง่ต่อให้หวีเหวินเฉิงยิ่งจะนิสัยดียังไงก็ถูกหวีเหวินโปทำให้โมโหได้ ทำไมลูกไม่ลองคิดดูหน่อยเขามีพื้นหลังครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ หอวู่เหวินเฉิงยิ่งเจ็บใจที่ไม่สามารถหลอมเหล็กให้กลายเป็นเหล็กกล้าไอ หมู่เหวินโปทำหน้าเศร้าพ่อครับถ้าเขามีพื้นหลังครอบครัวที่ยิ่งใหญ่แล้วทำไมถึงไปเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านล่ะครับใครบอกว่ามีพื้นหลังครอบครัวที่ยิ่งใหญ่แล้วจะไม่สามารถ เป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านได้หมู่เหวินเฉิงยิ่งพูดตำหนิหอวู่เหวินโปหมดค่าจะพูดปกติคนที่มีพื้นหลังครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ใครจะยอมไปเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้าน ถึงอย่างไรถ้าเปลี่ยนเป็นเขาเขาไม่มีวันยอมอย่างแน่นอน เป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลหมู่เหวินยังไม่ดีกว่าหรอเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านใครจะไปรู้ว่าต้องคอยไปรองรับอารมณ์มากน้อยแค่ไหน เขาเป็นคนของตระกูลเฉินหอวอเหวินเฉิงยิงถอนหายใจจากความฉลาดของหมู่เหวินโปถ้าเขาไม่พูดอะไรเสียหน่อยเกรงว่าเดาทั้งชาติก็คงเดาไม่ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเฉินเฟิงเป็นใคร ตระกูลเฉินตระกูลเฉินไหนครับหมู่เหวินโปนั่งค้างจะมีตระกูลเฉินไหนอีกหมู่เหวินเฉิงยิงถลึงตาโตเมื่อเห็นท่าทีของหมู่เหวินเฉิงยิ่งหอวู่เหวินโปเฉลียวฉลาดขึ้นมาทันทีเขาพูดด้วยความตกใจ ตระกูลเฉินแห่งเมืองอันเจียงถ้าไม่ใช่ตระกูลนี้แล้วจะเป็นตระกูลไหนบทที่ สี่ร้อยหกสิบห้า เฉินเฟิงในสายตาของหลีเสื้ออผง พ่อครับพ่ออย่าให้ผมตกใจลิ้นของหมู่เหวินไปพันกันพูดได้อย่างไม่ไหลลื่น หมู่เหวินเฉิงยิ่งเคยบอกเขาในแดนหวาเซียมีหกตระกูลใหญ่ที่ไม่สามารถมีเรื่องด้วยได้ในหกตระกูลใหญ่นี้ตระกูลเฉินเป็นตระกูลที่มีอำนาจที่สุด ลูกคิดว่าพ่อจะเอาเรื่องแบบนี้มาให้ลูกตกใจหรอ สีหน้าของหอวู่เหวินเฉิงยิงเคร่งขรึมในความเป็นจริงเขาไม่มีหลักฐานว่าเฉินเฟิงเป็นคนตระกูลเฉินแต่ที่เขาพูดแบบนี้เป็นเพียงเพราะเอาข้อมูลต่างๆมาปะติดปะต่อแล้วคาดเดาเท่านั้น ถึงแม้จะเป็นแค่การคาดเดาแต่ก็มั่นใจมากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวตนที่แท้จริงของเฉินเฟิงต้องไม่ใช่แค่ลูกเขยแต่งเข้าบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน แล้วแล้วตอนนี้ควรทำอย่างไรดีครับเสียงของหมู่เหวินโปมีความสั่นเครือเหมือนร้องไห้ในเมืองจงไห่แห่งนี้ตระกูลหอวู่เหวินถือเป็นตระกูลอันดับหนึ่งอาศัยอำนาจของตระกูลหมู่เหวินเขาหอวู่เหวินโปขับรถหอรูมีบ้านหรูอยากเที่ยวเล่นกับผู้หญิงแบบไหนก็สามารถเที่ยวเล่นกับผู้หญิงแบบนั้นได้ แต่ว่าวันนี้เขากลับมีเรื่องกับคนของตระกูลเฉินตระกูลเฉินสามารถจัดการตระกูลหวีเหวินได้โดยไม่ต้องเปลืองแรงใดๆดีจะทำอะไรได้หอวู่เหวินเฉิงยิงหัวเราะในลำคอช่วงนี้ลูกก็อยู่บ้านไปก่อนห้ามออกไปไหนส่วนเรื่องของเฉินเฟิงลูกก็ไม่ต้องบอกใครถ้ามีคนถามถึงก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องส่วนเรื่องอินเดียวพ่อจัดการเอง พ่อครับแบบนี้เฉินเฟิงคนนั้นคงไม่มาหาเรื่องผมหรอกใช่ไหมครับหอวู่เหวินโป้ถามลองเชิงน่าจะไม่เรื่องนี้ถือว่าลูกจัดการได้อย่างฉลาดตอนที่ยอมรับผิดได้แสดงความจริงใจออกไปแล้วฝ่ายนั้นเห็นความจริงใจของลูกอีกทั้งไม่ได้มีความแค้นอะไรที่ไม่ได้ไม่สามารถหายโกรธได้น่าจะไว้ชีวิตลูกแล้วหมู่เหวินเฉิงยิ่งพูดเสียงเรียบถึงแม้ฮอวเหวินโปจะเป็นคนโง่แต่ก็ไม่ได้โง่จนถึงไม่มียาอะไรมารักษาได้ตอนที่รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาไม่สามารถจัดการได้นั้นก็ได้ยอมรับผิดกับเฉินเฟิงอีกทั้งยังได้ให้ของตอบแทนเขาแล้ว พูดให้น่าฟังหน่อยก็คือรู้ว่าควรทำอะไรในเวลาที่ถูกต้องพูดให้ไม่น่าฟังหน่อยก็คือเป็นคนขี้กลัวแต่เพราะความขี้กลัวนี้ทำให้รอดชีวิตกลับมาขอบคุณครับพ่อเมื่อได้ฟังการวิเคราะห์ของหมู่เหวินเฉิงยิ่งหมู่เหวินโปจึงโล่ง ตอนที่หมู่เหวินเฉิงยิงตรวจสอบประวัติของเฉินเฟิงทางด้านนงเต่าเฟิงเองก็ไม่ได้ว่างเว้น แทบจะตอบที่ออกมาจากคฤหาสน์ซึ่งเต่าเฟิงก็ได้เอกสาร ข้อมูลของเฉินเฟิงแล้ว เอกสารในมือเงินเฟิงกับเอกสารในมือหมู่เหวินเฉิงยิ่งแทบจะเหมือนกันเพียงแต่มีข้อมูลบางส่วนในเอกสารที่ชงเต่าเพิ่งได้รับอธิบายได้ละเอียดกว่าของหมู่เหวินเฉิงยิ่ง ภายในห้องเพรสิเดนต์สูทซึ่งเต่าเฟิงนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟา คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาคือนายหน้ารายใหญ่หลี่ เวลานี้หอคงลำตัวลงมองดูทรงเต่าเพิ่งด้วยความประจบคุณชายซึ่งเต่านี่คือเอกสารข้อมูลทั้งหมดของเฉินเฟิง จากเท่าที่ดูเฉินเฟิงคนนั้นไม่ได้มีตัวตนอื่น ทรงเต่าเฟิงหรี่ตาลงเขาไม่ได้พูดอะไรนิ้วมือของเขาเคาะโต๊ะเป็นจังหวะเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง จริงด้วยคุณชายทรงเต่าคนของผมสองคนนี้รู้จักกับเฉินเฟิงพอดีถ้าคุณชายทรงเต่าต้องการผมสามารถเรียกพวกเขามาถามได้หลี่อี้พูดด้วยความเคารพ เมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ซึ่งเต่าเพิ่งอดไม่ได้ที่จะลืมตาขึ้นมา เขาพูดเสียงเรียบเรียกมาสครับคุณชายทรงเต่า หลีพยักหน้าจากนั้นเดินออกไปด้านนอกประตูเขาเรียกหนเสื้ออผงและหวังซื่อหยวนที่ยืนรออยู่ด้านนอกเข้ามา เวลานี้สีหน้าของทั้งสองคนต่อระมัดระวัง โดยเฉพาะหลังจากที่เข้ามาในห้องเพรสิเดนต์สูทตอนที่เห็นดวงตาหรี่เล็กของทรงเต่าเพิ่ง ทรงเต่าเพิ่งที่อยู่ตรงหน้าถึงแม้หน้าตาจะไม่ค่อยทะเลาะถึงขั้นเรียกได้ว่าหน้าตาน่าเกลียดแต่ฐานะของเขากลับไม่มีใครกล้าเพิกเฉย นอกจากจะเป็นลูกชายของประธานสมาคมการค้าเซียนแล้ว นั้นซึ่งเต่าเฟิงยังเป็นผู้สืบทอดอันดับที่สามของทรงเต่ากรุ๊ปซึ่งเป็นธุรกิจใหญ่สิบอันดับแรกในญี่ปุ่น จากการประมาณคร่าวๆมูลค่าในตัวของทรงเต่าเฟิงสูงถึงแสนล้านหยวน อีกทั้งในอนาคตเขายังต้องเป็นผู้สืบทอดของทรงเต่ากรุ๊ปเมื่อเขาสืบทอดเต่ากรุ๊ปมูลค่าในตัวเขาก็จะเพิ่มขึ้นอีกสิบเท่า ตัวสูงถึงล้านล้านหยวน เมื่อถึงเวลานั้นขึ้นมาจริงๆ ซึ่งเต่าเพิ่งถือเป็นคนที่จัดอยู่ใน อันดับสูงสุดของโลก แม้แต่ประมุขของประเทศเล็กๆยังไม่สามารถเทียบกับเขาได้หลองเช็ดเหงื่อบนหน้าผากเขาเริ่มพูดก่อน คุณชายธงเต่าคุณเรียกตัวผมมา แกรู้จักกับเฉินเฟิง ยังไม่รอให้หลี่จื้อผงพูดจบทรงเต่าเพิ่งพูดแทรกเฮลี่จื้องอขึ้นมา ก่อน รู้จักครับ หลีเสื้ออผงพยักหน้าแต่ในใจของเขากลับรู้สึกสงสัยคนที่ยิ่งใหญ่อย่างทรงเต่าเฟิงทำไมต้องสนใจคนธรรมดาธรรมดาเป็นมดตัวเล็กๆอย่างเฉินเฟิงด้วย พวกแกเป็นอะไรกัน ซึ่งเต่าเพิ่งถามต่อ พวกเรา เฉินเฟิงเป็นลูกน้องของผมครับหลังจากคิดไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งหลี่จื้อผงพูดด้วยความระมัดระวัง ก่อนที่เขาจะรู้ว่าซุงเต่าเพิ่งมาเพื่อจุดประสงค์ใด เขาไม่สามารถพูดจาเหลวไหลได้ ลูกน้อง ชงเต่าเฟิงขมวดคิ้วเป็นปมตามด้วยเงยหน้าขึ้นเขาจ้องมองไปที่หลี่ซื่อผิง แกรู้สึกว่าเฉินเฟิงเป็นคนยังไง เขาหลี่เสื้ออผงกระวนกระวายเล็กน้อยจนถึงตอนนี้เขายังไม่เข้าใจทรงเต่าเฟิงกับเฉินเฟิงเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันแน่ หลีเสื้ออผองอดไม่ได้ที่จะหันไปมองหลอกคล้ายกำลังร้องขอความช่วยเหลือแต่หลอกกลับไม่สนใจไม่ใบให้หลีสื่อผิงแม้แต่น้อย ไม่ต้องกลัวพูดสิ่งที่นายคิดจากใจจริงออกมาได้เลย ซึ่งเต่าเฟิงคลายยิ้มบางๆ ครับคุณชายทรงเต่าหลีซื้อฝังเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก แล้วพูดขึ้น ผมรู้สึกว่าเฉินเฟิงเป็นคนต่ำต้อยที่มุ่งหวังเอา กำไรและไม่มียางอาย คนต่ำต้อย ทรงเต่าเฟิงกระตุกยิ้มมุมปาก ถูกต้องครับหลี่อผิงพยักหน้าคุณชายทรงเต่าคุณน่าจะรู้นะครับเฉินเพิ่งเคยเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านมาก่อน คุณชายทรงเต่าคุณลองคิดดูสิครับผู้ชายปกติทั่วไปมีใครบ้างที่จะยอมลดศักดิ์ศรีของตนเองไปเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้าน ตอนที่เฉินเฟิงเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านนั้น ฐานะของเขาใน ครอบครัวของฝ่ายหญิงแม้แต่สุนัขก็ยังเทียบไม่ได้ วันนี้เขายังหลอกลวงคุณอีกว่าที่เขาไปเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านนั้นเป็นเพราะความรัก นี่มันเรื่องตลกชัดๆ ถ้าเขาเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านเพราะความรักจริงๆทำไมเขาต้องหย่ากับภรรยาด้วย ยิ่งพูดหลีเสืออผงก็ยิ่งมีอารมณ์ร่วม พูดจนน้ำลายกระเซ็นออก หลังจากที่มันหย่ากับภรรยาเขาก็อาศัยเส้นสายของพ่อตาให้พ่อตาแนะนำเขามาที่เมืองจงให้มากอดยาพ่อของแฟนผม มากอดขาพ่อของแฟนผมก็ช่างมันแล้ว เขายังมายุ่งกับแฟนผมอีกคุณชายทรงเต่าคุณคิดว่าคนแบบนี้เป็นคนไร้ยางอายไหมครับ แววตาของทรงเต่าเพิ่งคิดเล่นสนุกเขาไม่ได้เห็นด้วยกับหลอผิงแต่กลับหันไปมองหวางซื่อหยวนที่อยู่ข้างๆหลีสื่อสิ่งแทน หวางซื่อหยวนในวันนี้สวมชุดเดรสกลางคืนผ้าซีทรูสีดำ ชุดเดรสกลางคืนตัวนี้ทำให้เป็นอกและหุ่นอรชรของเธอเผยออกมา โดยเฉพาะเนินอกอวบอิ่มสีขาวคู่นั้น ภายใต้แสงไฟเหมือนผุดที่ออกมาจากชุดเดรสกลางคืนอย่างไรอย่างนั้น